สวัสดีค่ะลูกค้าจ๋าวันนี้กุ้งรีวิวนะคะ เป็นแคนตัสนะคะ ลูกค้าพาโลบิเวียนะคะ ลูกค้าออกดอกสวยมากนะคะ นี่ อันนี้ดอกตูมกำลังจะบานเลยนะคะ สายๆก็บานแล้วนะคะ วันนี้เราจะแบบดอกใหญ่มากนะคะ ดอกจะเป็นสีนี้ค่ะลูกค้า เดี๋ยวให้ดูนะคะ ผึ้งนะคะมา เล่นเกสรดอกไม้ลูกค้า ถ้าเราปลูกไว้เยอะๆนะคะ เขาจะออกดอกพร้อมกันนะ จะสวยมากลูกค้า ดอกผึ้งก็จะมาเยอะนะคะ อันนี้จะเป็นพันธุ์ที่เป็นดอกสีเหลืองนะคะ โรบิเวียจะมีดอกหลายสีนะคะ ลูกค้า แล้วดอกจะใหญ่ออกดอกเก่งมากนะคะ ใครที่เพาะเลี้ยงแล้วยังไม่มีดอกนะคะ สอบถามการใช้ปุ๋ยนะคะกับเราได้นะคะ เรามีสวนเพาะเลี้ยงอยู่บนหุบเขานะคะ ลูกค้าตำบลบ้านแยงอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก ลูกค้าสามารถเข้ามาดูเข้ามาเลือก แคนตัสได้นะคะ หรือว่าลูกค้าจะ สนใจนะคะ แต่ว่าอยู่ในเมืองพิษณุโลกนะคะ ก็เข้าไปดูได้นะคะ เรามีจำหน่ายหน้าร้านอยู่ที่ในตัวเมืองพิษณุโลกค่ะ ลูกค้าบริเวณหน้าโรงเรียนพุทธชินราชนะคะ ชื่อร้านตั้งใจรวยค่ะ ลูกค้าจะเป็นขายกรอบรูปนะคะ ขายแคนตัส ขายกระถางดินเผานะคะ เครื่องปั้นดินเผาและของมงคลตกแต่งบ้าน มีให้เลือกเยอะเลยนะคะ ก็เข้าไปเลือกดูแคนตัสแล้วก็กระถางก็ได้ลูกค้าใช้ดินหรือปุ๋ยหินโรยหน้าเราก็มีนะคะ สอบถามได้เลย น่ารักมากๆ หากลูกค้าท่านใดที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด แชร์ กดติดตามร้านค้าให้เราด้วยนะคะ คลิปนี้แม่ค้าขอไปก่อนนะคะ สวยมากเลยลูกค้า ยิ่งดอกตุมๆยิ่งสวยนะ ใครที่ชื่นชอบการปลูกต้นไม้นะคะ แวะดูคลิปของเราก่อนนะคะ